สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับไลท์นาม9นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย First TK นะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ First TK FC กับช่าง อนุวัฒน์นะคุณอนุวัฒน์สวัสดีครับ อนุวัฒน์ สวัสดีครับ อภิสิทธิ์แจ่มกระจ่างสวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องอะไรครับช่างวันนี้ก็ไม่รู้ดิผมไม่ไลฟ์นานแล้วผมก็ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่ได้มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นแค่ผมมาไลฟ์ดูนะเผื่อว่าจะมีคนถามอะไรก็ถ้าถามก็ตอบนะถ้าถามก็ตอบ แต่ว่าวันนี้ไม่มีสคริปต์นะไม่มีสคริปต์ ก็ถ้าไม่มีใครถามอะไรก็ น่าจะไลฟ์ประมาณสักแป๊บเดียวก็น่าจะปิดนะ ต่อไปนะผมขอเปิดดูแชทก่อน สี่วาล์วช่างไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนครับ ยังอยู่นะยังอยู่แต่ว่าไม่ได้ไล่ต่อเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดงานติดอะไรด้วยนะติดงานแล้วก็ไม่ได้ไล่นะ อีกอย่างก็คือสาเหตุที่ไม่ได้ขับแล้วก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเพราะว่าเกียร์หนึ่งมันแตกครับ เกียร์หนึ่งแตก ช่างสอน run-in หน่อยครับก็ไม่ ถ้าจะ run-in ให้บอกไงดีอะ run-in ถ้าเราไม่อยาก run-in นะ หรือถ้าเราอยากจะ run-in จริงๆอ่ะโดยการที่เราไม่ขัดลูกสูบ เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะคือ run-in เนี่ยมันจะมีหลายวิธีนะแต่ถ้าเป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยๆ จะเป็นการขัดกระโปรงลูกสูบนะขัดก็คือขัดเป็นลักษณะไขว้นะ ลักษณะไขว้ลูกสูบอยู่ไหนวะ ครับ กระดาษทรายครับกระดาษทรายลูบกับน้ำมันครับ กระดาษทรายลูบกับน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บก็ขัดในลักษณะเฉียงนะครับเฉียงซ้ายแล้วก็เฉียงขวาเฉียงซ้ายเฉียงขวา นะครับแล้วก็ลองใส่เข้าไปดูมันยังแน่นอยู่ไหมถ้ายังแน่นอยู่ก็ขัดไปอีกนะพยายามขัด แต่ว่าอย่าใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดหน่อยนึงนะ แล้วก็อีกอย่าง run-in ก็ run-in แบบธรรมชาตินะครับ แบบธรรมชาติก็คือ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับไปเรื่อยๆในความเร็วต่ำๆนะครับขับไปเรื่อยหรือไม่ก็สตาร์ทแล้วก็เดินเบาอยู่กับที่ครับเอาสายยางครับเปิดก๊อกน้ำแล้วก็จี้ไปเลยที่ตัวเสื้อครับ เอางี้นะไอเรื่อง run-in น่ะนะครับเดี๋ยวผมไปทำคลิปบอก แนะนำคร่าวๆแล้วกัน นะถ้าว่างนะถ้าผมว่างก็ผมจะได้ทำคลิปลงไว้ให้แล้วกัน นะ ช่างบอกแนวทาง 59.54 วา 110 ไปหน่อยครับ จะบอก ขั้นตอนแรกก็คือมันต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ารถเนี่ยเราอยากจะใช้งานแบบไหนครับ ใช้งานแบบไหนหนึ่งนะครับรถเล่นสั้นเล่นยาวรถโลรถแข่งรถเชงนะ เราต้องรู้จุดประสงค์นั้นก่อนนะครับ ถ้าเรารู้จุดประสงค์เนี่ยนะฮะเราก็จะรู้ทันทีว่าเครื่องยนต์เนี่ยเราต้องทำแบบไหนนะเครื่องยนต์ต้องทำแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น4วาล์ว2วาล์วครับทำคล้ายๆกันเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเลยนะแต่แค่ว่า4วาล์วมันจะอาการคือมันจะโหดกว่าขึ้นไวกว่าเร็วกว่าครับรถโล ถ้าเป็นรถโลก็ไล่กำลังอัดอยู่ประมาณไม่เกิน200ครับ ไม่เกิน200เชื้อเพลิงก็เป็นพวก E20 E85 ครับ E20 E85 แล้วก็ หาแคมที่มันคายเยอะๆเปิดนานๆนะครับ คายเยอะๆเปิดนานๆแต่โดยรวมแล้วก็คือกำลังอัดเนี่ยไล่ให้ได้อยู่ประมาณไม่เกิน200ครับรถโล นะครับ ก็แนวทางก็ไม่มีอะไรมากก็มีเท่านั้นนะครับความลงตัวของมันความสำคัญของมันก็อยู่แค่กำลังอัดนะครับ กำลังอัดจะทำเท่าไหร่นะ เราจะต้องหากำลังอัดเข้ากับเชื้อเพลิงนะ ถ้าเรารู้กำลังอัดแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราสมควรจะใช้เชื้อเพลิงอะไรครับ run-in อยู่กับที่ใช้พัดลมเป่าได้ไหมครับได้ครับ ได้ครับแบบนั้นก็ได้ครับ เพราะส่วนมากผมก็ใช้แบบนั้นแหละหรือไม่ก็เปิดก๊อกเอาน้ำราดนะครับ คนดูน้อยนะนานๆจะกลับมาไลฟ์นะฮะคนดู ก็น้อย นะฮะ ข้อเหวี่ยงจาก5รถโลควรใช้แบบไหนครับการอะไรดีครับก็ถ้างบเยอะๆก็ใช้เป็นพวกก้านฟอสนะครับก้านฟอสหรือไม่ก้านพวกก้านของจังหวะก็ได้นะฮะก้านอะไรก็ได้ที่มันเน้น ให้เป็นก้านเบาๆสักนิดหนึ่งเป็นก้านเบาๆถ้าเป็นรถโลอ่ะถ้าไปจะเล่นก้านสองจังหวะก็ผมแนะนำเป็นพวกก้านวายร้อยครับก้านวายร้อยนะ ก้านวายร้อยถ้าเป็นก้านถ้ามีงบเยอะๆก็ใช้ก้านฟอสนะครับ ก้านฟอสไปเลย นะครับ แล้วข้อเหวี่ยงเนี่ยถ้าถ่วงได้ก็ รถโลเนี่ยส่วนมากนะถ้าครอบโตได้ก็จะดี นะครอบโตได้ก็จะดีเพราะว่าช่วงระยะการไหลท้ายอะไรพวกเนี้ยมันก็จะดีกว่าพวกข้อเหวี่ยงเล็กๆอ่ะนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นช้าถ้าถามว่าถ้ารถลูกเล็กเนี่ยผมมองว่ามันจะรอบมันจะช้ามาช้ากว่าพวกรถที่เป็นข้อเหวี่ยง เล็กอ่ะนะแต่ถ้ารอบมันได้มาเนี่ยข้อเหวี่ยงโตนะครับ มันจะเดินได้ลึกกว่า นะครับมันจะเดินลึกกว่า ต้องเดินเบาไว้ระยะเวลาเท่าไหร่เหรอครับ แล้วดูยังไงว่า run-in ผ่าน ก็ ถ้า run-in ผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันต้องแกะเครื่องดูครับพูดง่ายๆมันต้องแกะเครื่องดูอะที่กระโปรงลูกสูบอะนะที่กระโปรงลูกสูบ มันก็ต้องถอดมาแล้วก็ลองใส่ลูกสูบไปในเสื้อดูว่าการฝืด clearance ของมันเนี่ย มีมากน้อยขนาดไหนนะ มีเยอะหรือว่ามีน้อย ถ้ายังฝืดๆอยู่ก็ run-in ต่อนะ run-in ต่อแต่ถ้าปล่อยตกอ่ะปล่อยตกก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ปล่อยตกก็แสดงว่าใช้ได้ ปล่อยตกก็คือเอาลูกสูบใส่เข้าไปอ่ะแต่ว่าไม่ต้องใส่แหวนนะปล่อยตกก็ ซัดได้เลยครับ กะตายตัวไม่ได้นะแต่ถ้าไม่อยากจะถอดเครื่องนะฮะก็ run-in ไปประมาณสัก 200-300 โลอ่ะนะครับขับช้าๆไป run-in ไปเติมน้ำมันนะฮะขับไปเลยขับไปให้น้ำมันสักถังสองถังนะ ได้นะนั่นก็เป็นวิธีการ run-in แบบหนึ่งนะฮะ ดลวัฒน์ประมวลทรัพย์56ตันโลกำลังอัดเท่าไหร่ดีครับไม่เกิน200ครับ หรือถ้าจะทำ200กว่าก็ได้200กว่าแต่ว่าแคมต้องเลือกแคมให้ดีนะฮะ ต้องไล่แคมให้เป็นด้วยต้องเลือกแคมให้เป็นถ้าเลือกแคมไม่เป็นก็เรียบร้อยครับขายไม่ทันก็ลูกติดครับ พี่ครับ125บังลมตอนนี้ขับคลัตช์เท้าอยู่ อะไรอย่าง อยากทำใช่ไหมอยากทำคลัตช์กระเทยต้องทำยังไงครับ และออกข้อควรระวังอ๋อข้อควรระวังในการขับขี่รถคลัตช์กระเทยไม่มีอะไรครับคลัตช์กระเทยมันก็คือคลัตช์กระเทยเราจะเข้าเกียร์อะไรกำคลัตช์ก็ได้กำคลัตช์เข้าเกียร์ก็ได้หรือว่าเราจะไม่กำคลัตช์ก็ได้คือพูดง่ายนะครับคลัตช์กระเทยเนี่ยก็คือระบบคลัตช์ ก็คือคลัตช์ออโต้คลัตช์อะไรพวกนี้ก็คือคลัตช์เท้าก็ยังอยู่ปกตินะแต่แค่ว่าระยะกดคลัตช์เนี่ยของคลัตช์เท้ามันจะไม่มีนะมันจะไม่มีก็คือพูดง่ายๆอ่ะ เราเข้าเกียร์เราไม่กำคลัตช์อ่ะรถมันก็ไม่ดับอ่ะข้อควรระวังมีอะไรบ้างข้อควรระวังมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรนะข้อควรระวัง ผมคิดว่ามันไม่มี นะ ก้าน Y100 กับเวฟ100ความยาวเท่ากันไหมครับช่างเท่ากันครับ ก้าน Y100 กับเวฟ100ครับเท่ากัน มีครับแคมแต่งสำนักไหนแรงแรงทนทนครับ ก๊อปซี่ แคมแต่งสำนักไหนแรงแรงทนทนนะผมมองว่าสำนักไหนมันก็แรงทั้งหมดนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าแคมตัวนั้นเนี่ยเอามาใส่แล้วเนี่ยไล่กับเครื่องตัวนั้นเนี่ยมันเข้ากันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าส่วนมากแคมที่ผมใช้แคมไม่มียี่ห้อด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่า เราต้องดูที่กำลังอัดรถอัตราส่วนการอัดเป็นหลักนะฮะสไตล์การไล่รถนะสไตล์การไล่รถเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือผมจะมองนะมองที่ตัวองศาของแคมจะมองด้วยตาเปล่าก่อนแล้วก็ลองไปใส่ดูนะ ว่าคายได้ไหมลองไปวิ่งดูว่าความร้อนกำลังอัดขนาดเนี้ยมันจะอมความร้อนไหมถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยรถไปวิ่งทางยาวๆนะครับความร้อนไม่เกิน110 120นะฮะแสดงว่าแคมตัวนั้นใช้ได้นะความร้อนไม่สะสม คือพูดง่ายๆเลยนะฮะ สมมติว่ากำลังอัดเนี่ยสัก240 250เนี่ยนะแล้วก็ในระยะทางที่เราวิ่งความเร็วยืนพื้นอยู่ประมาณ80 90นะ80 90เนี่ย โดยที่กำลังอัดเยอะขนาดนั้นเนี่ยแล้วความร้อนมันอมอยู่ไม่เกิน115 110แล้วก็120เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับแคมตัวนั้นเข้าได้กับเครื่องยนต์ของคุณแน่นอน นะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้ครับช่างถ้าผม ไอ้ถ้าเยอะช่างจะรำคาญไหมอ๋อถ้าถามเยอะไม่หรอกครับแต่ว่าผมจะมีเวลาตอบให้หรือเปล่านะ เอาแบบทนๆใช้งานหนักขับทุกวัน40กิโล40กิโลมันไม่เกี่ยวกับแคมครับ ที่เราเซตตัวเครื่องครับ ช่างครับก้านสั้นสั้นลดโลรอบไปปลายมันจะงัดไหมครับงัดแน่นอนครับ ก้านงัดแน่นอนครับงัดครับถ้าถามว่าก้านสั้นงัดกับก้านยาวไม่งัดเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยโอกาสนะครับมันก็จะมีดีคนละแบบแตกต่างกันไป ถ้าก้านสั้นนะครับโอกาสที่ลูกสูบเนี่ย ลูกสูบมันจะสึกหรอเร็วปลอกสูบสึกหรอเร็วนะครับมันจะงัดปลอกสูบแตกก็มีโอกาสครับตีนปลอกสูบแตกก็มีโอกาสครับแต่ถ้าก้านยาวเนี่ย พูดถึง ถ้าก้านยาวเกินไปเนี่ยนะก้านยาวเกินไปโอกาสที่ข้อสะบัดเยอะแล้วก้านจะขาดก็มันก็มีแต่ว่าถ้าถามว่าก้านยาวรอบสูงผมไม่แนะนำแต่ถ้าจะใช้รอบสูงผมแนะนำก้านสั้นจะดีกว่าแต่ว่าอายุการใช้งานมันมีดีคนละแบบครับ นะครับ เวลาจูนรถส่วนใหญ่ ช่างเขาจูนหน้าไฟกันหรือเปล่าครับ แล้วมีสังเกตอะไรถึงต้องเพิ่มหน้าไฟครับ ผมจะตอบไงดีอะผมตอบได้หมดอะเกี่ยวกับเรื่องจูนนะครับผมมั่นใจคือผมตอบได้หมดแต่ว่าเรื่องจูนเนี่ยผมจะมีคอร์สสอนอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมขายไฟล์แล้วก็ขายไฟล์ remap นะฮะแล้วก็เปิดสอนแล้วก็รับสอนนะครับรับสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับ remap แต่ว่าผมไม่สอน crack โปรแกรมเพราะผม crack ไม่เป็นนะครับ crack โปรแกรมผม crack ไม่เป็นนะฮะเอาง่ายๆผมจะเกริ่นสั้นๆก่อนแล้วกันเรื่องการจูนนะครับ การจูนเนี่ยนะฮะในหน้าตารางไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านทวนคำถามอีกรอบแล้วกันเดี๋ยวผมจะตอบนะฮะ เวลาจูนรถส่วนใหญ่ช่างเขาจูนหน้าไฟกันหรือเปล่าครับแล้วมีจุดสังเกตอะไรถึงต้องเพิ่มหน้าไฟครับ หน้าไฟเนี่ย โดยส่วนตัวนะผมจะเอาส่วนตัวผมเป็นหลักเวลาจูนรถเนี่ยก็คือ ผมจะดูกำลังอัดเป็นหลักนะครับกำลังอัดสมมุติว่าถ้ากำลังอัดน้อยเนี่ยผมจะสามารถบวกไฟได้เยอะ นะฮะผมจะไม่ขอพูดลึกแล้วกันเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมมีคอร์สสอนอยู่ นะ ถ้ากำลังอัดน้อยเนี่ยนะฮะก็คือผมจะ บวกไฟได้เยอะพูดง่ายๆนะเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆกันผมจะบวกไฟเยอะบวกไฟได้เยอะแต่ว่าช่วงท้ายผมก็จะลดลงมาอยู่ในระดับที่แบบว่าพอสมควรนะครับแต่ถ้าเป็นในรถที่มีกำลังอัดเยอะๆเนี่ยผมจะยืนเป็นกราฟไฟเดิมหรืออาจจะเพิ่มนะครับอาจจะเพิ่มกราฟไฟเพิ่มตัวเลขของไฟเนี่ยขึ้นไปในบางชาติบางย่านนะครับแล้วก็บางช่วงของตารางไฟนั้นๆนะครับสรุปง่ายๆครับมันอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ ของ ตัวรถนะฮะหรือว่าคนจูนว่ารถคันนี้ต้องการจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับถ้าจะเอาไปใช้งานแบบว่าเล่นโลเล่นรถโลไฟอ่อนดีสุดครับแต่ถ้ารถสั้นนะครับไฟแก่ยิ่งแรงครับแรงบิดยิ่งเยอะ บอกได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าอยากรู้ลึกกว่านั้นก็คือถ้าเป็นเรื่อง remap เนี่ยนะฮะถ้าเป็นเรื่อง remap นะช่วงเนี้ย มันมีคนที่เขาเข้ามาเรียนกับผมอยู่20คนนะอยู่19คน19คนที่เข้ามาเรียนอยู่ตอนนี้นะ คือผมไม่อยากเอาเปรียบกับคนที่เขาเสียเงินเข้ามาเรียนกับผมนะในกลุ่มเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเรียนกับผมเขาเสียเงินหลักพันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมบอกเบื้องลึกไปเนี่ยนะผมก็อยากบอกนะผมไม่อยากบอกไม่ใช่ผมไม่อยากบอกแต่ว่าผมก็ไม่อยากเอาเปรียบกับคนที่เขาเข้ามาเรียนเสียตังค์กับผม นะฮะผมก็บอกได้คร่าวๆแล้วกันแต่ผมบอกได้ไม่ลึกนะบอกไม่ลึกแล้วกันนะ แล้วจะแก้อาการงัดได้ไหมครับแก้ไม่ได้ครับนอกจากต้องไปเปลี่ยนก้านให้มันยาวขึ้น นะครับกบกระโดดนะฮะอันนี้ก็ผมก็น่าจะตอบให้ได้นะแต่ว่าก็ไม่ลึกแล้ว ขออนุญาตนะฮะตอบไม่ลึกนะฮะ ก็เอาง่ายๆ นะ ถอดจานไฟเวฟ110เอาไขควงใส่ปลายก้านจะมีผลเสียไหมครับ ถอดจานไฟเอาไขควงใส่ปลายก้านไม่มีครับไม่มีนะแต่ก็ระวังด้วยแล้วกันอย่าต่อมันแรงเกินไปครับ คือตอนนี้แคมแต่งที่ผมใช้อยู่มันไม่ไหวแล้วครับ สึกแคมสึกต่ำลงมากเลยครับ ก็ จะบอกว่าไงเดีย เอางี้กันลองไปหาแคมแต่ง ก็ดูอาการรถนะครับดูอาการรถหัวคันเร่งยังไงท้ายคันเร่งยังไงช่วงท้ายมีแรงหรือเปล่าถ้าช่วงท้ายยิ่งวิ่งยิ่งไม่มีแรงก็แสดงว่านั่นนะครับแคมมันใหญ่เกินไปนะฮะแต่ถ้ารถที่วิ่งไปแล้วโอ้โหช่วงท้ายเนี่ยเหมือนมันสั่นสะท้านขึ้นมือเลยเหมือนกับรอบมันตันๆเนี่ยก็แสดงว่าแคมมันไม่พอ นะ มันก็หลายๆองค์ประกอบนะครับมันไม่ใช่ถ้า เวฟ 110i 2022 ทำลูกอะไรครับสนุกครับ ขอสัก104 105หน้าใหม่ครับ ตัวรถเดิมโรงงานล้อแม็กก็ลูก50มิลลูก53ก็วิ่งได้ครับแต่หน้าไมค์อ่ะถ้าจะเอาหน้าไมค์ขนาดนั้นอ่ะคือตัว2022อ่ะครับ2022อ่ะหน้าไมค์ไม่ถึงหรอกนะครับ104 105เพราะว่าพวกเนี้ยยิ่งเราทดสเตอร์เนี่ยหน้าไมค์จะยิ่งแข็งครับ ลูก58ปอกนอกเท่าไหร่ดีครับระเบิดแข็งเท่าไหร่ดีครับถึงจะทนลูก58ถ้าเป็น125สามารถตีปอกได้หนาครับตีปอกหนา60กว่านะครับแต่ถ้าเป็น110ก็อยู่ประมาณปอกนอกอยู่ประมาณ61นะครับ ปอกนอกอยู่ประมาณ61ขอบคุณครับเรียนออนไลน์ หรือเปล่าครับใช่ครับเรียนออนไลน์ครับผม สอนจูนนะผมจะสอนหมดเลยสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนเป็นนะครับ สอนหมดทุกอย่างทุกลูกเล่นครับ ก็กบกระโดดนะถ้าสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวเข้ามาแชทถามรายละเอียดหรือว่าหลอกถามอะไรอื่นๆก่อนก็ได้ครับอย่าใช้คำว่าหลอกถามเลยคือปรึกษาก่อนได้ครับ เรียนไม่เรียนยังไงก็ปรึกษาก่อนได้นะหรือถ้าบางเรื่องนะผมบอกได้ผมก็บอกนะ ช่างรับจูนออนไลน์ไหมครับผมใช้ MAC ราคา เริ่มเท่าไหร่ครับ รับครับรับจูนออนไลน์ครับ ถ้าจูนออนไลน์ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปรับงานด้วยเนี่ยฮะ ถ้าคุณเอาไปรับงานด้วยเนี่ยผมก็จะมีราคาให้ก็ติดต่อทาง Facebook แล้วกันนะติดต่อทาง Facebook เลยนะ รับออนไลน์รับหมดครับลูก58ชัก3ผ่าท่อไม่ให้ดังได้ไหมครับ รถเนี่ยถ้าผ่าท่อนะฮะถ้าผ่าท่อไม่ให้ดังก็วิ่งยากครับท่อหมกวิ่งไม่ค่อยออกนะครับท่อหมกวิ่งถ้าถามว่าวิ่งได้ไหมมันก็วิ่งได้แหละนะฮะแต่มันต้องตีไส้ให้ใหญ่นิดนึง ถ้าไส้เล็กก็ทีแล้วเสียงก็เงียบแล้วนะรถมันจะวิ่งไม่ออก นะ เวฟอาร์ นะ Hello from นะ Hello from ไม่รู้ธงชาติอะไรอินโดนีเซียป่ะหรือว่าอะไรนะ อันนี้ธงชาติของอะไรนะฮะของคุณอะไรเนี่ยมิดอะไรเนี่ยเวฟอาร์นะ เวฟอาร์กาลาดนะ เวฟอาร์ กาลาส นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ลูก50ของกอม 125i เครื่องทำเต็ม ตัวรถเดิมๆโรงงานพอถึง 130G ไหมครับ ไม่แน่ใจนะถ้ากอม125ผมก็ยังไม่เคยทำครับกอม 125i นะครับ อ๋อหมายถึงลูก50มิลไปยกเสื้อยกอะไรพวกนั้นมาใช่ไหมไม่แน่ใจเพราะผมก็ยังไม่เคยทำนะฮะผมเคยทำแต่ลูก53ลูก53 110 i 2021อ่ะ2021 2022อ่ะนะไอตัวลูก47มิลนะผมว่าขึ้น53ก็วิ่งได้อยู่นะ140 150 G มันมีอยู่แล้วครับ ก็พอดีลูกค้าเขามีงบให้ผมไล่เท่านั้นนะครับผมก็เลยไล่ได้แค่ประมาณเกือบ150 G ไป นะเพราะงบมันจำกัด คือไล่รถเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะมาตั้งงบว่า นะครับส่งกี่ G ส่งกี่ G ผมจะบอกเลยนะครับว่า ช่างทุกคนนะฮะถ้างบประมาณเท่านั้นนะครับเขาไม่สามารถส่ง G ให้ได้หรอกประกอบเสร็จได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นครับ คือ กับงบเท่านั้นนะครับก็คือการไล่รถเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับแกะเครื่องหนึ่งครั้งก็ต้องใช้ตังค์นะครับ เพราะการแกะเครื่องหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่รถครับ นะครับ รถโลกับรถยาวต่างกันยังไงครับรถยาวมันก็ไม่แตกต่างเลยรถใช้งานนะครับขับไปต่างจังหวัดได้นู่นได้นี่ได้นะครับแต่ถ้ารถโลก็คือเขาดันโลกันนะ ตามชื่อครับ ใช่ครับหรือไป53นี่ครับไป53เลยครับ ผมว่านะ ไป53เลยดีกว่า ควรทำชักไหมครับหรือเดิมๆก็ไหวทำชักครับไม่ต้องทำชักครับเปลี่ยนก้านก็พอครับเปลี่ยนก้านนะครับเปลี่ยนก้านไม่ใช้ก้านของไอ้พวกเวฟ 110i ตัวเก่า นะฮะไปใช้ก้านของเวฟ 110i ตัวเก่าดีกว่า ที่พี่พอจะมีแคมแต่งดีๆบ้างไหมครับเวฟ100ข้อ110ก้าน125ลูก125แคมแต่งเหรอเวฟ100ใช่ไหม มีอยู่ครับ มีครับตัวละ650 บาท รวมส่งนะ650 บาท รวมส่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์นะเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมขอตัวขออนุญาตไปเก็บของก่อนนะ ยังไม่อยากผ่าครับเพิ่งออกเมื่อเช้า <laughs> 100 ไอ110 ไอเนี่ยตัว2,000อย่างนึงก็คือก้านมันเล็กนะครับก้านมันเล็ก นะก้านเล็กสลักบนเล็กนะครับสลักบนสลัก12นะครับแล้วก็ก้านเนี่ย ก้านมันเล็กประมาณนิ้วก้อยผมเองนะฮะ มีความเสี่ยงที่แบบว่า มันจะคดอ่ะ การคดระวังนะครับ ผมอยู่แถวโพเรียงกระบี่น้อยครับ ได้ครับมาได้ครับ มาได้นะฮะ ฟี่นะฮะกอฟฟี่คอฟฟี่ กอฟฟี่กอฟฟี่นะฮะ มาได้เข้ามาได้นะฮะรู้จัก สี่แยกคอกงัวก็เข้ามาได้เลยครับ อยู่ในซอยเว่ยจ่าก่อนถึงศาลเจ้านะฮะ เข้ามาก่อนได้เลยก็คือผมใส่ให้ถ้ามี ถ้าให้ใส่ให้ก็ บวกค่าใส่ไปอีก150 บาทนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์ นะ ขอปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะเอาเจอใหม่ไลฟ์ต่อไป